มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบครับสำหรับกีฬาประจำชาติไทยของเรา หรือว่ามวยไทยนั่นเองครับก็ได้รับการบรรจุให้เป็นกีฬาสาธิต ในการแข่งขันโอลิมปิกเกมปารีส 2024 ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญครั้งแรกครับที่มวยไทยจะได้ไปโชว์บนเวทีระดับโลกณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคมถึง 11 สิงหาคม 67 ที่จะถึงนี้นะครับการแข่งขันสาธิตมวยไทยนี้นะครับก็จะมีนักมวยไทยลงชิงชัยเสมือนจริง มีการแสดงปี่กลองมวยไทยไหว้ครูตามแบบประเพณีไทยนะครับและไฮไลท์สำคัญนะครับก็คือคุณบัวขาวบัญชาเมฆครับนักมวยไทยชื่อดังก็จะเข้าไปร่วมโชว์ไหว้ครูณมหกรรมโอลิมปิกเกม 2024 ด้วยครับและนอกจากนี้ครับก็ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอื่นๆ อีกมากมายเลยครับอย่างเช่นเวิร์กช็อปมวยไทย จัดแสดงมวยไทย 2 วันเต็มนะครับในสนามกีฬามวยไทยที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นพิเศษ ใจกลางคลับฟรานซ์นะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่จะได้เผยแพร่ศิลปะมวยไทย สู่สายตาชาวโลกกระตุ้นให้ผู้คนสนใจที่จะเรียนรู้ และร่วมอนุรักษ์มวยไทยไปด้วยกันครับ